สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าบ่ได้มากินโชว์เด้อค่ะ ไปตลาดแต่เช้าพี่น้อง ไปซื้อของไหว้แม่ย่านางรถค่ะ กลับมาฮอดป้าก็จัดแจงเลยค่ะ ผลไม้ห้าอย่างกับสิ่งของสิมาไหว้เนาะ อันนี้กล้วยหอมทองพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทองปานใดดอกค่ะ สีเหิมๆนะคะ อันนี้หวีละห้าสิบบาทค่ะ อย่างที่สองป้าใส่เป็นส้มเขียวหวานพี่น้อง เป็นสายน้ำผึ้งแบบแซ่บๆเลยค่ะ อันนี้ครึ่งกิโลเด้อค่ะ ห้าหน่วย อย่างที่สามนี่ป้าใส่เป็นลูกพลับค่ะ พยายามเอาผลไม้ที่เป็นสีทองนะคะ ที่เป็นสิริมงคลกับชีวิต สามหน่วยพี่น้อง หน่วยละสิบบาทค่ะ อย่างที่สี่นี่ป้าใส่เป็นทับทิมค่ะพี่น้อง ทับทิมนี่บ้านป้าเอิ้นบักพิลาเด้อค่ะ หน่วยก็สีสีขาวๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางในก็สีชมพูอ่องตองเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะ แม่ค้าเพิ่นพาให้เบิ่ง ได้มาสามหน่วยค่ะ หน่วยละสิบบาท ตลาดสดอำเภอบุณฑริกนี่แหละค่ะ หน้าร้านเพิ่นอยู่ข้างหน้าเลยค่ะพี่น้อง ผลไม้ก็หลากหลายอยู่ค่ะ ได้มาสามหน่วย อย่างที่ห้านี่ป้าใส่เป็นแอปเปิลเด้อค่ะ เป็นแอปเปิลเพิ่นว่าฟูจิอย่างดีเพิ่นว่า ป้าเลือกแล้วเลือกอีกพี่น้อง จนแม่ค้าเพิ่นแนมหน้าว่าคือเลือกคักแท้เพิ่นว่า ลูกละสิบบาทคือกันค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะผลไม้ห้าอย่าง ถ้าบ้านพี่น้องบ่มีตามตำราห้าอย่างก็ใส่ผลไม้อย่างอื่นก็ได้เด้อค่ะ ใส่ทดแทนกันได้ค่ะ เป็นสิริมงคลคือกันล่ะค่ะพี่น้อง เอาป้าแล้วก็จับหน้าจับหลังจัดแจง วางหม้องใดล่ะป้า เอาวางแล้ววางอีกหาหม้องวางป้าเอ้ยนะคะ เดี๋ยวสิมีของหวายหลายอยู่จ้ะ อีกอย่างหนึ่งพี่น้องเป็นข้าวสารค่ะ จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้เด้อค่ะ ถ้วยหนึ่ง น้ำแก้วหนึ่งค่ะพี่น้อง น้ำเปล่า น้ำสะอาด น้ำดื่มเฮานี่ล่ะค่ะ เอาจับแล้วจับอีกป้าก็เลย เอาก็สิมีขนมเด้อพี่น้อง เป็นขนมไทยหรือขนมหยังก็ได้ค่ะที่เป็นสิริมงคล มื้อนี้ป้าได้อย่างเดียวพี่น้อง ป้าได้ขนมสั้นมา สิเป็นทองหยิบทองหยอดหรือขนมที่เป็นสิริมงคลก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่ค่ะ ตามที่มีเนาะ จะมีหมากพลูนะคะ ยาสูบหมากพลูค่ะ ใส่เข้าไปคือกันค่ะ ของหวายเนาะนะคะ ธูปเก้าดอกค่ะ เทียนคู่หนึ่งพี่น้องสองเล่มค่ะ แล้วก็สิมีดอกไม้เด้อพี่น้องมื้อนี้ป้าใส่เป็นพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยคู่หนึ่งพี่น้องสิใส่เป็นดอกไม้สด หรือยอดดอกไม้ตามบ้านตามเรือนก็ได้เด้อค่ะ เพื่อความประหยัดก็เป็นสิริมงคลคือกันนั่นล่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะบาดนี้พร้อมแล้วค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผลไม้ห้าอย่าง ข้าวสารน้ำเปล่า ขนม หมากพลูคำพลูยาสูบ แล้วก็ธูปเทียนค่ะ ไปค่ะบัดนี้ มาค่ะมาตั้งหน้ารถแล้วพี่น้อง มาหาเพิ่นเอาโต๊ะเอาผามาวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าบัดนี้เพิ่นสิบายได้บัดนี้ ป้าเลาก็ย่างหน้าย่างหลังพี่น้อง แล้วย่างหาโทรศัพท์ แล้วท่องบทสวดบ่ได้ค่ะพี่น้องต้องใช้ YouTube อย่างเดียวค่ะ มาฮอดป้าเลาก็เปิด YouTube ขึ้นเลยค่ะ ว่านะโมสามจบ ป้าเลาก็ท่องตาม YouTube เลยพี่น้อง เอาดีๆเด้อป้าเด้ออย่าท่องผิดท่องถูกเด้อ หลังจากที่ป้าเลาท่องดนเติบพี่น้อง เลาก็สาธุค่ะ ท่องผิดท่องถูกก็บ่ฮู้นำเลาล่ะพี่น้อง เลาท่องอยู่ผู้เดียวเลามุมๆๆอยู่นะคะ แล้วก็เลียนหน้าเลียนหลังว่าเลาสิเฮ็ดหยังต่อบาดทีนี้ อ่าหลังจากนั้นเลาก็มาจุดธูปพี่น้อง ธูปเก้าดอกที่เลาเตรียมไว้นั่นล่ะค่ะ เอามาบ่น้อบัดนี้มีขีดโอ้เอามาอยู่พี่น้อง เอาจุดป้าจุด เนี่ยติดบ่ล่ะบาดนี้ ลมคือจั่งบ่มี เอาติดของเลาอยู่พี่น้อง เอาพอละป้าพอแล้ว โอ้ยคือมาจุดดนแท้บาดนี้ พอป้าพอ มันสิไหม้แรงแหน่หั่น อ๋อแล้วก็ซิดๆๆแหน่ให้ไฟมันมอดพี่น้อง เอ้าธูปเหี่ยบาดนี้ เอาเอาเร็วๆมันสิไหม้สาดเอา เราจุดธูปแล้วเราก็นั่ง เอ้า ลืมจุดเทียนแล้ววะ แล้วก็ไปเอาเทียนมาจุด เอาจุดเทียนเรียบร้อยบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดน้อป้าเลาก็ไปปักเทียนพี่น้อง เราปักเทียนก่อน แล้วก็มานั่งนบมือบาดนี้ สิขอเลยบาดนี้พี่น้อง หลังจากท่องบทสวดไปแล้วป้าเพิ่นก็นั่งขอ จักจบหยังแล้วบาดนี้ ขอให้รอดปลอดภัยขับขี่ ด้วยความระมัดระวังปลอดภัย ทั้งคนขับคนนั่งเพิ่นว่าขอโดนโดนพี่น้อง จักเลาขอหยังแหน่เอ้าป้าเลาจำเลขทะเบียนบ่ถูกบาดนี้เอาเลาส่อง โอ้ยขี่มาบักโดนหลายปีก็บ่ฮู้เนาะป้าเนาะ เอาแล้วก็มาขออีกพี่น้อง ขอโดนโดนบาดนี้ จะขอหยังแหน่เนาะบ่แม่นแม่ย่านางเพิ่น ลืมเบิดแล้วบ่ค่ะขอ ยาวหลายก็เลย ป้าเลาขอแล้วล่ะพี่น้อง อ้าวเลาสิปักธูปเด้บาดนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาเอาเอาแขนสั่นบ่ถึงเอา เอาจัดแจงอีกนิดหน่อยแล้ววะบ่บ่เรียบร้อยแล้ววะ เอาบัดนี้แล้วแล้วพี่น้อง ก็หลังจากที่ท่าให้ธูปมันเบิดเนาะพี่น้องธูปเทียนเบิดนะคะป้าเพิ่นว่าระหว่างรอนี่บ่ให้เสียเวลาเพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปจี่บักเขือพี่น้องเพิ่นสิตำบักเขือกินเพิ่นว่า นั่นป้าเลาก็จัดแจง ดังไฟขึ้นพี่น้องปิ้งบักเขือค่ะต้มเพิ่นก็บ่มักมันบ่หอมเพิ่นว่า เพิ่นสิจี่เอา จี่ก็สิโดนเติบเลยพี่น้องเอาเอาลวกมือลวกมือเอา เอาหาแนววางให้มันเบิด อันบักเขือนี่กิโลละแปดสิบบาทเด้อพี่น้องอำเภอบุณฑริกบ้านพี่น้องโลจักบาทเม่นมาบอกป้านี่เด้อค่ะ ฮะรอจัดแจง เฮ็ดหน้าเฮ็ดหลัง เอาเอาเอาบักเขือใหม่เริ่มใหม่เลยพี่น้องเริ่มสุกแล้วบาดนี้ หาสุกเรียบร้อย ป้าเพิ่นก็ นี่เอามาใส่ถาดเพิ่นสิลอกแล้วมันพี่น้อง นี่ค่ะตัวใดมันไหม้เปลือกบักเขือค่ะเพิ่นจะลอกออกพี่น้อง มันก็สิหอมค่ะลอกไปตำค่ะ เนียนบักเขือบ้านเฮาหั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าใส่แบบปิ้งเอาค่ะมันจั่งหอม เพิ่นเฮ็ดไว้เตรียมไว้พี่น้องเพิ่นละเพิ่น แลงๆบ่ายๆเพิ่นละคือเพิ่นจั่งสิได้กิน เพิ่นลอกไว้ซ้ำได้ดังไฟเพิ่นว่า นี่ค่ะลอกจนเบิดล่ะพี่น้องอะไรมันไหม้มันหยังก็ลอกออกค่ะบ่ต้องไปล้างเด้อพี่น้อง ลอกแล้วก็ตำเลยค่ะมื้อนี้ป้าตำแบบบ่ได้ใส่บัก บ่ได้ใส่ปลาทูเด้อพี่น้องค่ะสิตำแบบเพียวๆเลยค่ะ มันสิกลิ่นหอมบักเขือนี่ขึ้นมาหุยๆเลยพี่น้องแซ่บค่ะ เอาพี่น้องหลังจากที่เราไปจีบักเขือแล้วกลับมาเอาแล้วว่าธูปเทียนคือบ่อยู่บ่อนเก่าบัดนี้มาหามาเปลี่ยนให้พี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องเพิ่นว่าธูปเทียนต้องเอาไว้ทางหน้าเพิ่นว่าแบบนี้มันจั่งถูกพวงมาลัยก็ต้องไปแขวนรถเพิ่นว่า เอาเฮ็ดตามเพิ่นพี่น้องมาบัดนี้มาลาบัดนี้ธูปเทียนจุดเบิดแล้วพี่น้องป้าเลาก็เปิด YouTube คือเก่านั่นล่ะค่ะ เปิดขึ้นนะโมสามจบแล้วก็ท่องมุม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 ของเราล่ะพี่น้องแต่เรานั่งบักโดนหนึ่งค่ะจักเรานั่งเบิ่งอิหยังอยู่ในโทรศัพท์พี่น้อง บทสวดก็คือจั่งบ่หลายแล้วก็นั่งนะคะ นั่งเลียนหน้าเลียนหลังอยู่หั่นล่ะ เอาเราท่องแล้วแล้วพี่น้อง เอาเราไหว้พี่น้องบัดนี้ เอาเหลือเทียนอีกเล่มหนึ่งบ่ทันดับแล้ววะ เอาแล้วเอามือ ปัดไว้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 เอาบ่ดับบ่ดับอีกแล้ววะ เอาคือดนแท้บาดนี้ เอาแล้วใส่สองมือ มือสั่นๆเราบิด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  เอาบ่ดับของเราบาดนี้ เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เออ ดับแล้วพี่น้องดับแล้วบาดนี้ เอา เราสิเฮ็ดหยังต่อ เอาเราไหว้ บายต่อพี่น้องขอหยังอีกบาดนี้เซาเซาป้าเซาพอแล้วเซาขอขอหลายแล้วเราเพิ่นสิลืม ฮู้แล้วพี่น้องว่าป้าเพิ่นขอหยังเพิ่นขอผลไม้ไปกินค่ะพี่น้อง เอาเอาค่ะให้เพิ่นค่ะ สรุปแล้วป้าเราเฮ็ดหยังบ่เป็นเด้อพี่น้องเทื่อแรกที่เราได้ไหว้แม่ย่านางค่ะ ทุกปีนั่นมหาเป็นคนเฮ็ด ปีนี้มหาว่าเอาป้าเฮ็ดเบิ่งลองผิดลองถูกว่าซั่นป้าเราก็เลยเป็นงึกงักพี่น้อง เอามื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ